สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทมาแล้วครับ ที่ร้าน AssawaMusic กับ Multi Effect เอ็ม เค สามร้อย จากทาง M-VAVE ตัวนี้เป็นเหมือนรุ่นอัปเกรดจากพวกตัว Tank G หรือไม่ก็ Black Box ที่เพิ่มเข้ามาที่ฟังก์ชันที่เราเรียกร้องจากพวก Tank G อะว่าอยากจะได้อันนู้นอันนั้นอันนี้เพิ่ม ตัวนี้รวมมาให้ครบจบในตัวเดียวไปดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ก็อันดับแรกเลยที่ผมชอบมากที่สุดในตระกูล M-VAVE เนี่ยก็คือเขาสามารถเปิดและปิดได้เลย โดยที่ไม่ต้องเสียบปลั๊กเพราะอะไร เพราะเขามีแบตเตอรี่ในตัว สามารถต่อกีตาร์แล้วเสียบหูฟังเล่นคนเดียวได้ โคตรดี ยกไปไหนก็ได้ เล่นที่ไหนก็ได้อ่าแล้วเรามาดูช่องเชื่อมต่อด้านหลังที่ผมบอกอะว่ามันสามารถใช้บนเวทีได้จริงๆอะตัวนี้มันจะเป็น ยู เอส บี Type C เขาไม่ได้มีประโยชน์แค่ชาร์จแบตนะ แต่ว่าตัวนี้สามารถต่อเข้ากับสมาร์ทโฟน ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเพื่อที่จะอัดคลิปและบันทึกเสียง คือเขาเป็น interface มาในตัวไปเลยอะสบาย มีแค่รูเดียวก็พอแล้วเอาจริงๆ ไม่จบแค่นั้น ช่องต่อไปตัวนี้จะเป็น output ก็คือใช้แจ็คกีตาร์เราปกติเนี่ยต่อออกลำโพงได้อ่าต่อออกตู้แอมป์ได้ ก็มีมาให้ สอง รูเลย ช่องนี้เป็นหูฟังอย่างที่บอกไปยกไปไหนเสียบหูฟังเล่นคนเดียวได้สบายมาก และช่องนี้ก็จะเป็นช่อง สามจุดห้า ตัวนี้เป็นลิฟต์กับกาว เอาไว้เวลาเรา stage แล้วเสียงมันจี่แล้วก็สามารถสลับขั้วได้ แบบนี้ แล้วก็ที่ผมประทับใจมากเลยคือเขาให้ เอ็กซ์ แอล อาร์ มาแล้วถึง สอง ช่อง อย่าง Tank G มีช่องเดียว แต่นี้ให้ สอง ช่อง แล้วเราสามารถตั้งค่าได้ก็คือช่องนึงเนี่ยเราไปต่อเข้ามิกเซอร์ก็ได้ อีกช่องนึงเราต่อเข้าโน้ตบุ๊กเราเพื่ออัดเสียงแบบว่ายังไม่ผ่านเอฟเฟกก็ได้ สามารถตั้งค่าได้ด้วย โคตรดีสำหรับสายทำเพลง ช่องต่อไปก็จะเป็น MIDI แล้วก็เป็นช่อง Input แล้วก็เป็นช่องต่อ Expression Pedal เพิ่มอีกอันหนึ่งและสามารถตั้งค่าได้ว่าจะใช้ตัวนี้ควบคุมอะไรเยอะมาก ส่วนเรามาดู interface หน้าจอก็ใช้งานง่ายไม่ว่าจะเป็นหน้า Home ก็จะมีให้เราเลือกปรับแต่งเอฟเฟกต่างๆ เขาจะมีแยกปุ่มออกมาแบบชัดเจนเลย ไม่ว่าจะเป็นวาวเป็นพวกเอฟเฟกเป็น gate gate นี่ก็มี noise gate มี soft gate hard gate เอ ไอ gate อะไรเยอะมากเลย มี compression ให้ด้วย สามารถใช้ได้ทั้งกีตาร์ไฟฟ้าแล้วก็เบสด้วยนะ มีหัวแอมให้เลือกเยอะมาก มี ไอ อาร์ ให้เลือก มี cab ให้เลือก ปรับแต่ง Equalizer ได้ แล้วก็มี Modulation Delay Reverb มี Loop ตั้งปุ่ม Control ตัว Expression Pedal ได้ ปุ่มทุกปุ่มสามารถปรับแต่ละฟังก์ชันได้ไม่ว่าจะเป็นการเหยียบแล้วปล่อยเป็นฟังก์ชันอะไร กดค้างเป็นฟังก์ชันอะไร กดคู่ก็จะได้อีกฟังก์ชันหนึ่ง ซึ่งมีมาให้ สี่ ปุ่ม แต่ทำงานได้เกือบ สิบ โหมดอะเยอะมาก ช่องพวกนี้พารามิเตอร์ต่างๆเนี่ยเราสามารถคือเขาแยกชัดเจนเนี่ยหนึ่ง สอง สาม ปุ่มนี้ใช้อันนี้ ปุ่มนี้ใช้นี้ ปุ่มนี้ใช้นี้ คือใช้งานง่ายสำหรับคนไม่เคยใช้ multi effect ใช้ตัวนี้ไม่ยุ่งยาก ไม่ต้องกังวล แล้วก็มีจังหวะกลองให้ด้วย ฟังก์ชันล้นๆเลยกับ M-VAVE เอ็ม เค สามร้อย จากทางร้าน AssawaMusic และเดี๋ยวเราจะมีแถม preset จากทางร้านให้ด้วยที่เราตั้งค่าไว้ให้แล้ว บอกเลยว่าซื้อไปสบายใจคุ้มค่าแน่นอน